เนื้องอกที่รังไข่เนี่ยนะครับคืออาจจะเป็นถุงน้ำหรืออาจจะเป็นเนื้อตันหรืออาจจะเป็นช็อกโกแลตซีสต์ในบางรายที่เป็นเนื้องอกที่เป็นถุงน้ำอาจจะโตได้เร็วสาเหตุของถุงน้ำรังไข่ซึ่งเกิดขึ้นได้เองนะครับตามแต่ละรอบประจำเดือนนะครับซึ่งก็จะโตได้และยุบได้ยกเว้นในบางรายที่เป็นเนื้องอกนะครับพวกนี้ก็จะโตขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นถุงน้ำขึ้นมายิ่งถ้าเกิดเป็นมะเร็งนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับประวัติทางครอบครัวผู้หญิงทุกคนมีความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งหรือว่าถุงน้ำที่รังไข่ได้เสมอนะครับการวินิจฉัยง่ายที่สุดก็คือคนไข้มาด้วยก้อนขนาดใหญ่ที่หน้าท้องนะครับเราก็จะคลำก้อนเจอที่หน้าท้องแนวทางการรักษาถ้าเกิดเป็นก้อนถุงน้ำขนาดเล็กซึ่งเกิดจากการตกไข่เราก็อาจจะแค่ติดตามหรือการให้กินยาคุมกำเนิดอย่างที่บอกก็คือสามารถจะทำให้ถุงน้ำนี้อาจจะเล็กลงส่วนแนวทางการรักษาถ้าเกิดเจอถุงน้ำที่เราสงสัยนะครับการตรวจอัลตราซาวด์การตรวจคอมพิวเตอร์เอ็กซเรย์หรือแม้แต่การเจาะเลือดก็อาจจะพอบอกได้ว่าโรคนี้เป็นถุงน้ำชนิดที่เป็นมะเร็งหรือไม่ใช่มะเร็งส่วนการผ่าตัดก็มีอยู่2วิธีก็คือการผ่าตัดใหญ่นะครับหรือ2กล้องถ้าถุงน้ำไม่โตมากนักยังไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นแตกหรือรั่วนะครับเราก็สามารถจะใช้กล้องเนี่ยส่องเข้าไปทางหน้าท้องและไปทำการผ่าตัดเฉพาะถุงน้ำหรือตัดรังไข่ออกในกรณีที่เราตัดแล้วส่งไปตรวจแล้วว่าเป็นมะเร็งในระหว่างการผ่าตัดเราสามารถจะผ่าตัดทั้งมดลูกและรังไข่ด้วยการผ่าตัดผ่านกล้องหรือผ่าตัดใหญ่ก็ได้นะครับ สำหรับการเตรียมการทำการรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับเราคงจะเป็นต้องเตรียมตัวตรวจสุขภาพคนไข้ว่ามีโรคที่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรในการผ่าตัดหรือเปล่าเราต้องมีการตรวจนะครับเพื่อดูว่าคนไข้เนี่ย จำเป็นยังอยากมีลูกไหมมะเร็งบางระยะหรือบางชนิดเราสามารถจะสงวนการผ่าตัดแล้วเก็บมดลูกไว้เพื่อการตั้งครรภ์ในอนาคตต่อไปได้นะครับหรือถ้าเกิดเป็นมะเร็งจริงๆก็ต้องมาดูว่าจะต้องให้เคมีบำบัดหลังการผ่าตัดไหมถ้าเป็นระยะที่มีการกระจายโรคไปที่อื่นแล้วแล้วก็ต้องคอยติดตามหลังการรักษาแล้วว่าคนไข้จะกลับมาเป็นมะเร็งซ้ำอีกหรือเปล่านะครับ